EP สุดท้าย เดี๋ยว ค่อยมาบอกในท้ายคลิปนะ เดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปนะ ว่ามีอย่างไร เยี่ยมได้ยาด้วย ยานี้นี่อาจจะบวกแค่ประมาณ2หรือเปล่านะ ที่ผมได้7ชีวิต ก็บวกไปแค่2ชีวิตนะครับ บวกประมาณ2ชีวิต กินเบ็ดตกปลาดีกว่า เบ็ดตกปลานี่ถือ ไปตกปลาตรงที่มันมีช่องอะไรนั่นครับที่เมื่อกี้ ตอนด่าน 2/3นะครับไม่งั้นอยู่ในนะครับ เราได้นะ เราได้ที่ตกปลากระสุนครับ เราได้เป็ด อ๋อมันกินได้ เรากินไม่ได้ครับ <laughs> คิดว่ากินไม่ได้นะ ดีมากเลยครับ <laughs> ผมได้ชีวิตเพิ่มไป11ชีวิตนะครับ เยี่ยมมากเลย ได้11ชีวิตนะ มีตาหนึ่งที่ผม เจอแบบนี้ตลอดผมได้ชีวิตตั้งเท่าไหร่21กว่าครับ ดีมาก เดี๋ยวปลาต่อ โอ้ ปลากิน ปลาหายหมด มีสัตว์เลี้ยงอีก มีสัตว์เลี้ยงน้ำแข็ง ก็ปล่อยเพื่อแทงแม่งแช่แข็งศัตรูนะ อาวุธน้ำแข็ง โอ้โหสวนไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ไป เราไป ไอ้บอสตัวที่3กัน เราก็มาหาเรื่องให้สัตว์เลี้ยง ชีวิตลดไปหนึ่ง เหลือ10ชีวิต เมื่อกี้ผมลดชีวิตไป10ชีวิตแต่ กินอันนั้นปุ๊บชีวิตลดหมดเหลือแค่10ชีวิต เราไปด่านสุดท้ายกัน บอสตัวสุดท้าย ว้าว เราเจอ ยักษ์สุดล้านด้วยนะครับแล้วเขาเจอโจรสลัดระดับราชา ตัวนั้นตายหรือยังนะ ตายแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย เจ็บ อุ้ย เกือบไม่รอดครับ มาสองตัวเกือบไม่รอด ด่านนี้เป็นด่านใหม่นะครับ 4/1 ซึ่งมี ไบโอมสองไบโอมนะ ไบโอมอะไร สมรภูมิโบราณที่มาใหม่นะเพิ่งอัปเดตในวันที่นี่นะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ18 17กว่ามั้งนะ แล้วก็ มีของเดิมนะที่เป็น ยักษ์ อะไรนั่นครับ ที่นี้อาจจะเป็น คลิปสุดท้าย ของเกมโซนนะ ลาก่อน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมโซน่านะครับเพราะว่า ค่อนข้างไม่มีใคร ดูนะครับ แล้วก็ ไลค์ก็น้อยนะครับ อาจจะไม่มี อาจจะไม่มีเกมนี้มาลงคลิปแล้วนะ เพราะว่าไม่มีใครดูนะ แล้วก็ไม่มีใครดูด้วยตลอดนะ ไม่มีใครดูทุกภาคนะ ภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายนะ ภาค 2 นี่นะ อาจจะเป็นภาคสุดท้ายของการเล่นภารกิจความท้าทายนี่นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนดู บ๊ายบายครับ